เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าคาร์บเชิงเดี่ยวมันทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้น หรือทำให้เราอ้วนขึ้นเร็วกว่าคาร์บเชิงซ้อนจริงไหม หรือในการลดน้ำหนักให้ได้ผลดี และลดการสะสมไขมันในร่างกายด้วย เราจำเป็นจะต้องกินคาร์บเชิงซ้อนหรือว่า Complex Carbs มากกว่าคาร์บเชิงเดี่ยวหรือว่า Simple Carbs จริงหรือเปล่า คำถามต่อมาก็คือคาร์บเชิงเดี่ยวมันต่างกันกับคาร์บเชิงซ้อนยังไง มันมีผลเสียต่อร่างกายเราขนาดนั้นจริงหรือเปล่า มันทำให้เราอ้วนขึ้นจริงไหม และถ้าเราอยากจะลดไขมันให้เร็วขึ้น เราจำเป็นจะต้องตัดคาร์บเชิงเดี่ยวไป และกินคาร์บเชิงซ้อนมาแทนที่หรือเปล่า เช่นเราจำเป็นจะต้องกินข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตมากกว่าการกินผลไม้ข้าวเหนียว และข้าวสวยหรือเปล่า เป็นต้น สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม และวันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่า Simple Carbs หรือว่าคาร์บเชิงเดี่ยว และคาร์บเชิงซ้อนหรือว่า Complex Carbs มันต่างกันยังไง อันไหนช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วกว่า และจะมีทิปดีๆมาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆครับ คาร์โบไฮเดรตก็คือสารอาหารที่ได้จากธรรมชาติหรือ Organic Compound ซึ่งจะประกอบไปด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน และประโยชน์หลักๆของคาร์บหรือว่าแป้งก็คือ มันจะเป็นแหล่งพลังงานให้กับร่างกายเรา โดยเฉพาะสำหรับการทำงานของสมอง และการทำงานของระบบประสาท ต่อมาระหว่างที่เราออกกำลังกาย ร่างกายเราจะใช้ทั้งคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบของไกลโคเจนที่เป็นพลังงานสำรองที่ตับและมวลกล้ามเนื้อ และคาร์บจากอาหารที่เรากินด้วย เพื่อเปลี่ยนไปเป็นพลังงานหรือว่า เอ ที พี ที่ร่างกายสามารถใช้ได้ ซึ่งสองปัจจัยหลักที่มีผลต่ออัตราการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตมาใช้เป็นพลังงานก็คือ หนึ่ง ความเข้มข้นหรือว่า intensity และระยะเวลาในการออกกำลังกายของเรา เช่นการวิ่งมาราธอนที่เหนื่อยและนานกว่า ก็จะทำให้เกิดการใช้คาร์โบไฮเดรตมากกว่าการเดินเร็วเป็นต้น สอง ปริมาณคาร์บที่ร่างกายมีไว้เพื่อใช้เป็นพลังงานว่ามีมากแค่ไหน เช่นถ้าเราควบคุมอาหารแบบ low carb diet ร่างกายเราก็อาจจะมีการใช้ ketone bodies มาแทนที่คาร์โบไฮเดรตมากกว่าเป็นต้น ต่อมาคาร์โบไฮเดรตมีกี่ชนิด และอันไหนทำให้เราอ้วนเร็วที่สุด อย่างที่เรารู้ดีครับว่าคาร์โบไฮเดรตจะแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง คาร์บเชิงเดี่ยวหรือว่า simple carbohydrates คาร์บเชิงเดี่ยวนะครับจะดูเหมือนว่าจะถูกย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายกว่า เพราะมีจำนวนน้ำตาลประมาณ หนึ่งถึงสอง โมเลกุลเท่านั้น ซึ่งจะมีชื่อเรียกว่า monosaccharides และ disaccharides ตามลำดับ คาร์บหรือว่าน้ำตาลเชิงเดี่ยวที่มีน้ำตาลหรือว่าแซคคาไรด์แค่หนึ่งโมเลกุล ที่เราคุ้นหูกันดีก็จะมีอยู่สามชนิด นั่นก็คือ หนึ่ง น้ำตาลกลูโคส ซึ่งจะเป็นน้ำตาลที่มีมากที่สุดในอาหาร และเป็นแหล่งพลังงานที่ร่างกายเราชอบด้วย หรือถ้าเราเคยกินคาร์บมาแล้ว แล้วงดหรือว่ากินแป้งน้อยลง มันก็อาจจะมีผลต่อสมาธิ ความจำ และการเรียนรู้ของเราด้วย และนี่ก็คือเหตุผลที่เราจะต้องดูว่า ในหนึ่งวันเรากินคาร์โบไฮเดรตให้ได้ในปริมาณที่เพียงพอ และควรกินอาหารให้ตรงเวลาด้วย เพื่อลดความเสี่ยงที่น้ำตาลในเลือดจะอยู่ในระดับต่ำเกินไปนั่นเอง สอง ก็คือน้ำตาลฟรุกโตสที่จะพบได้ในน้ำผึ้ง ผลไม้ และผักบางชนิด สาม ก็คือน้ำตาลกาแลคโตส ส่วนไดแซคคารายด์ที่มีน้ำตาล สอง โมเลกุล ก็จะมีอยู่ สาม ชนิดหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง น้ำตาลซูโครส สอง ก็คือน้ำตาลแลคโตสที่พบได้ในผลิตภัณฑ์นม สาม น้ำตาลมาลโทสที่จะเกิดจากการที่ร่างกายเราย่อยคาร์บชนิดที่เรียกว่า starch และนี่จะเป็นชนิดของน้ำตาลที่พบได้ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกด้วย สอง ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหรือว่า Complex Carbohydrates คาร์บเชิงซ้อนนะครับจะมีน้ำตาลมากกว่า สาม โมเลกุลขึ้นไป และมักจะถูกเข้าใจว่าคาร์บเชิงซ้อนจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายช้ากว่าคาร์บเชิงเดี่ยวที่มีน้ำตาลแค่ หนึ่งถึงสอง โมเลกุลเท่านั้น แต่จริงๆแล้วนะครับ ความแตกต่างของคาร์บทั้งสองชนิดจะอยู่ที่โครงสร้างทางเคมีเท่านั้น Complex Carbohydrates จะแบ่งออกได้เป็น สาม ชนิดหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือ Oligosaccharides เช่น Maltodextrins และ Polydextrose ที่จะมีน้ำตาลประมาณ สามถึงสิบ โมเลกุล และจะพบได้ในอาหารจำพวก ถั่วแห้งหรือว่า legumes ถั่วชนิดต่างๆ เมล็ดธัญพืช ผลิตภัณฑ์โฮลเกรน เครื่องดื่มชูกำลัง และผักตระกูลกะหล่ำบางชนิด สอง ก็คือ Polysaccharides ที่จะมีน้ำตาลมากกว่า สิบ โมเลกุล และจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่า starch เช่น อะมิโลส และอะมิโลเพคติน ที่ร่างกายเราจะสามารถย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับเส้นใยอาหารหรือว่า dietary fiber เพราะไฟเบอร์จากอาหารที่เป็นธรรมชาติที่เรากินเข้าไป จะถูกมัดเข้าด้วยกันด้วย beta bonds และเอนไซม์ในร่างกายของเรานะครับ จะไม่สามารถย่อยได้ ทีนี้ถึงแม้ว่าเส้นใยอาหารจะไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย แต่มันจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มท้องเร็วและนานขึ้น ช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวอีกด้วย สาม ก็คือไกลโคเจน ซึ่งจะได้จากการที่ร่างกายเราเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตจากอาหารที่เรากิน ไปเป็นพลังงานสำรองที่ตับและมวลกล้ามเนื้อ หนึ่งส่วนสี่ของไกลโคเจนในร่างกายเราจะถูกเก็บไว้ที่ตับ และอีก สามส่วนสี่ จะเก็บไว้ที่มวลกล้ามเนื้อเพื่อใช้เป็นพลังงาน และนี่ก็คือเหตุผลที่ถ้าเรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายเราก็จะมีปริมาณไกลโคเจนมากขึ้นด้วย ต่อมารู้ไหมครับว่าน้ำตาลในเลือดที่ได้จากอาหารที่เรากินเข้าไป อาจจะช่วยให้ร่างกายเรามีพลังงานแคลอรี่เพื่อใช้ในการเดินได้แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น และเพื่อนๆจะเห็นว่านี่คือเหตุผลที่ร่างกายเราจะต้องมีไกลโคเจนไว้ใช้เป็นพลังงานสำรอง ต่อมาไกลโคเจน หนึ่ง โมเลกุลจะมีน้ำติดมาด้วยประมาณ สามถึงสี่ โมเลกุล และนี่ก็คือเหตุผลที่ถ้าเราตัดแป้งไประหว่างการไดเอท เราอาจจะสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง สิบ กิโลกรัม ภายใน สอง อาทิตย์ เพราะน้ำหนักที่หายไปนะครับ จะมาจากน้ำหรือ water weight นั่นเอง ต่อมาถ้าเราอยากจะลดไขมันให้เร็วๆ และได้ผลดี เราจะต้องกินคาร์บแบบไหน และกินเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับคนออกกำลังกาย เราจำเป็นจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตให้เพียงพอ ซึ่งควรคำนวณเป็นกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ไม่ใช่สัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ของสารอาหาร และการกินอาหารที่มีทั้งคาร์บเชิงเดี่ยวและคาร์บเชิงซ้อนไปพร้อมกัน จะช่วยให้ร่างกายเราได้รับคาร์บในปริมาณที่เพียงพอ และเราจะพอใจกับอาหารที่เรากินด้วย เช่นเราอาจจะกินข้าวขาวไปพร้อมกับผักและผลไม้ในอาหารมื้อเดียวกันเป็นต้น ต่อมาการกินคาร์บแค่วันละไม่เกิน ห้าสิบ กรัมเหมือน Ketogenic Diet อาจจะทำให้ร่างกายเราเครียดและได้รับสารอาหารน้อยเกินไป ดังนั้นการกินคาร์บประมาณวันละ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แบบ Low Carb Diet ทั่วไป อาจจะเหมาะกับการลดน้ำหนักและการลดไขมันมากกว่า แต่เราก็ยังต้องสังเกตร่างกายเราอีกทีด้วยนะครับว่าได้รับพลังงานแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตเพียงพอหรือเปล่า ประเด็นก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าแป้งจะทำให้เราอ้วนหรือว่าร่างกายบวมน้ำ เพราะมีแค่การกินคาร์บเยอะๆต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนเท่านั้น ที่จะทำให้ร่างกายเราได้รับพลังงานแคลอรี่เยอะเกินไป จนสะสมไขมันได้มากขึ้น และน้ำหนักดีดขึ้นมา ต่อมานะครับ สำหรับคนออกกำลังกาย สองสิ่งที่เราต้องจำไว้ในการใช้คาร์บเป็นพลังงานของร่างกายก็คือ หนึ่ง ถ้าเราออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงๆ เช่น ฮิต หรือว่า เวทเทรนนิ่ง เราจะต้องกินคาร์บมากขึ้น สอง ถ้าเราออกกำลังกายแบบต่อเนื่องและมีความเข้มข้นมากขึ้น เช่นเปลี่ยนจากการเดินเร็วเป็นการวิ่งจ็อกกิ้ง เราจะต้องกินคาร์บมากขึ้นเหมือนกัน แน่นอนว่าอาหารคาร์โบไฮเดรตทุกชนิด ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลกลูโคส เพื่อสร้าง เอ ที พี หรือว่า อะดีโนซีนไทรฟอสเฟต ขึ้นมาในที่สุด ทีนี้ถ้าเราเลือกกิน Complex Carbs เป็นหลัก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ Whole Grains ที่จะยังมีสารอาหารและเส้นใยอาหารเหลือเยอะอยู่ หรือว่า Whole Wheat ที่จะบอกชนิดของธัญพืชที่เป็นส่วนผสมหลัก และมีเส้นใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุเยอะเหมือนกัน มันก็จะดีต่อร่างกายเรามากกว่า เพราะร่างกายเราจะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น เรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น แรงไม่ตกระหว่างการออกกำลังกาย และเราสามารถควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่กินต่อวันได้พอดีเป็นต้น ทิปต่อมาก็คือ เวลาเลือกซื้ออาหารข้างนอกนะครับ เราควรเริ่มอ่านฉลากอาหาร และดูว่าที่ฉลากเขียนไว้หรือเปล่าว่า whole grains หรือว่า whole wheat และเราควรเริ่มใช้ rule of five นั่นก็คืออาหารที่เราซื้อควรมีไฟเบอร์มากกว่า ห้า กรัม และมีน้ำตาลน้อยกว่า ห้า กรัม เป็นต้นครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าคาร์โบไฮเดรตจะเป็นแหล่งพลังงานที่จำเป็นสำหรับร่างกายเรา โดยเฉพาะการทำงานของสมอง และสมรรถนะในการออกกำลังกาย แน่นอนว่าอาหารคาร์โบไฮเดรตจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ชนิดนั่นก็คือ Simple และ Complex Carbs แต่เพื่อให้ร่างกายเราได้รับพลังงานแคลอรี่ และสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอ เราควรกินทั้งคาร์บเชิงเดี่ยวและคาร์บเชิงซ้อนไปพร้อมกันดีกว่าครับ ตอนนี้เพื่อนๆคิดว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตชนิดไหนมากกว่ากันครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะ ไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ